ไวแท้พี่นิดกำลังกดแชร์ แป๊บหนึ่ง เออชุบ คันหัวเชย กำลังแชร์แชร์แชร์ โอเค พี่พึ่งสวัสดีครับโอ้โหมาก่อนมาก่อนที่เราจะเข้ามาอีกเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เออ เตรียมพร้อมแต่งหน้า วันนี้ไปทำงานครับ <coughs> ทำงานรีวิว สวัสดีคุณดานะคะสวัสดีค่ะพี่ พี่นิด แต่งหน้าแต่งหน้ากัน มีอะไรอยากคุยก็คุยได้นะจ๊ะ ไม่งั้นก็จะ สวัสดีค่ะพี่สยมพรพี่หมามีพี่บอยอุ๊ย พี่พลสวัสดีค่ะ คุณน็อตพี่นัตตีคุณแอดเมืองชลาวังคุณหนูนอนนา สวัสดีครับขออนุญาต แต่งหน้าไปด้วย ที่เห็นหน้าอยู่ตอนนี้ก็คือหน้าไม่สดนะ อันนี้คือ ฟิลเตอร์ กราบย่อไว้สวัสดีพี่พลค่ะ ไปทำงานรีวิวค่ะ คือ เพิ่งค่อยๆกลับมาตั้งเนื้อตั้งตัวได้ นะคะ ชีวิต ก็เป็นแบบนี้ จะดีใจเสียใจไปทำไม สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมฝากขอใจกดแชร์ให้หน่อยนะครับ ใส่ต้มหูก่อนเดี๋ยวลืม ชีวิตที่เป็นชะนีนะคะวุ่นวายมาก กับการแต่งหน้าแต่งเนื้อแต่งตัว เหนื่อยค่ะ <laughs> พูดแล้วก็บ่นก่อนอื่นขอบคุณพี่พลนะคะ ตอนนี้มีคนสมัครภูแสนดาวเพิ่มมาอีกสามคน ก็คือเป็นพี่ตู่นั่นแหละ ไปชวนทั้งตระกูลมาแล้วเนี่ย พี่สาวน้องสาวนะคะมาแล้วสามคนเหลือ กำลัง ชวนเพิ่ม ตอนนี้แชทเริ่มนิ่งค่ะ ไม่ค่อยมีใครทักแชทสักเท่าไหร่ ก็เลย รู้สึกเห็นอานุภาพของ เห็นอานุภาพของการยิงแอดมากเลยนะคะทุกคน เออ เลิศจริง แต่ว่า ทุกอย่าง มันขึ้นอยู่กับจังหวะชีวิตด้วยอะเออ ถ้าจังหวะชีวิตคือได้ก็คือได้ สวัสดีทุกคนนะคะ ฝากขอใจกดแชร์หน่อยนะ ขอใจให้หน่อย ขอใจให้หน่อย พี่นิดหายไปหลายวันเลย ไปทำงานเหรอ แป๊บหนึ่ง แต่งหน้า ฟองน้ำ เก้าโมงห้าสิบสี่ นัดเขาไว้สิบโมงครึ่งคิดว่าจะทันไหม ชุบชุบชุบ ได้เวลาตัดซอง แต่วันนี้ไม่ทัน วันหลังว่างๆก็มาทำนะ สู้ชีวิต แต่งหน้ากลางฟิลเตอร์แล้วกูจะรู้เรื่องไหมเนี่ย ปะโถ ไม่มีใครชวนคุยเลย พี่ชาย กำลังเหงาเลย ไม่มีใครชวนคุยเลย ชวนคุยหน่อยสิครับ นี่แต่งหน้าไปทำงานรีวิวครับ เคลียร์ข้าวเคลียร์ของก่อน ตอนแรกก็ว่าจะไม่ ขอบคุณใจชุ่มๆครับ ตอนแรกก็ว่าจะไม่ สักหน่อยก็ได้ พี่นี้ขอบคุณสำหรับการปั่นใจครับ วันนี้มีโปรแกรมงานที่ไหน วันนี้มีไปคุยงานสองที่ครับ แป๊บหนึ่ง ไปเดอะมอลล์ แล้วก็ไปแถวลาดพร้าววังหินครับ ขอบคุณกุหลาบครับ ขำพี่ชายอ่ะ เออแอปแอปเปิลโพสคลิปใช่ป่ะ หนูกับแอปเปิลฟอลกันใช่ป่ะ ไม่ตลกว่ะ ตลกพี่ชาย ส่งมงกุฎให้ใครก่อน ไม่ได้บูลลี่ ไม่ได้หัวเราะ บูลลี่พี่ชายเลยนะ อะไรนะ วันนี้คุณดาแต่งหน้าสวยจังเลยครับ ขอบคุณครับ ยังแต่งไม่เสร็จเลยเนี่ย เพิ่งเริ่มแต่งใส่ฟิลเตอร์จ้ะ สวยเพราะฟิลเตอร์นะรู้ยัง ตลกมาก ตลกสุด นัดเขาสิบโมงครึ่งพี่คิดว่าหนูจะแต่งหน้าออกไปทันไหม บ้านหนูกับเดอะมอลล์มันก็สิบนาทีเองแหละ จริงๆห้านาทีด้วยซ้ำถ้ารถไม่ติด แต่อีกหน่อยก็เริ่มไม่สวยแล้ว ใช่ อ่า พี่นิพี่นิดอะดูทุกอย่างเป็นสัจธรรมได้อนิจจังทุกขังอนัตตาเนาะ ความแก่นี้ ความสวยนี้มันไม่เที่ยงนะครับผม ใช่ เดี๋ยวหนูก็เหี่ยว เดี๋ยวหนูก็แก่ เดี๋ยวหนูก็ตุยแล้ว ทุกคนก็เช่นกันนะครับผม แน่ ใช่ป่ะ พูดถูกป่ะ พูดถูกป่ะ เห็นพิจารณาเห็นธรรมเลยใช่ไหม อืม ทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ ดับไป นะฮะ ปัดแก้มก่อน ช่วยเตือนหนูด้วยสิ หนูจะต้องแต่งอะไรบ้าง นี่ โอ้โห ชาม ชาม อ่า แล้วก็นี้ พี่ชายเดินทางอยู่เหรอครับ วันนี้ไปไหนบ้างอะสวัสดีทุกคนนะคะอ้าวพี่นิด คอมเมนต์แล้วก็เงียบ วันนี้เราจะมี dolly eye ที่แบบสมบูรณ์ เมื่อก่อนทำ dolly eye ไม่เป็น แต่ตอนนี้จะทำเป็นแหละ สวัสดีทุกคนนะคะ ฝากขอใจกดแชร์ให้หน่อย เอ้า ไปไกลเลยสระบุรีไปทำอะไรคะเออ วาด dolly eye ผ่านฟิลเตอร์ก็ดีนะ เอ้า โลตัสบางกะปิมากี่โมงครับ หนูอยู่สายๆ แสดงว่ามาเย็นปะ เออ โลตัสก็มีน้ำมันให้เก็บเนาะ นี่ dolly eye ที่จริงใจ dolly eye ที่สดจึง อ่า แสดงว่าตอนนี้อยู่สระบุรีไหมคะ ทุกคนฝากขอใจกดแชร์ให้หน่อยนะครับ ใจชุ่มๆได้นะ เป็นกำลังใจผู้จัดได้ครับ ชวนผู้จัดคุยหน่อยดิ เพราะพูดห้วนขึ้น หมายถึงยังไงพี่นิด อ่า หมายถึงว่าพอพอเริ่มห้วนเดี๋ยวจะเริ่มเริ่มคำหยาบแล้วใช่ไหม <laughs> เอาแต่สิ่งที่หนูพูดก็นั่นแหละ พี่นิดหน่อยสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ ฝากขอใจกดแชร์หน่อยนะ เออ เกือบเที่ยง อ๋อ หมายถึงเกือบเที่ยงมา มาโลตัสเหรอ เอาจริงปะเนี่ย อยากเจอเลยเนี่ย เพราะว่า หนูอยู่เดอะมอลล์ถึง ถึงช่วงบ่ายโมงค่ะ แต่ว่าก็ต้องรีบไปทำงานต่อแต่หนูหนูอยู่เดอะมอลล์เจอยู่ตรงข้ามกันเลยอะแล้วค่อนข้างหวาดเสียวมาก ทำไม่ทัน อ๋อ บีควิก เออ รู้ป่าวว่า จ้องจะไปเปลี่ยนยางที่ บีควิก แต่ดันได้งานรีวิวอีกที่หนึ่งซะก่อน ซึ่ง ดีมาก ศูนย์บริการที่นี่ก็ดีมาก อดไปใช้บริการ บี Quick เลย เพราะว่า บี Quick มีสาขาทั่วประเทศมาก งานรีวิวเข้าได้นะคะ สปอนเข้าได้ อ๋อ บี Quick เขาจะมีน้ำมันเก่าใช่ไหม เออ เอาจริงนะเนี่ย ถ้าเดี๋ยวเวลาตรงกัน อยากเจอ อยากเจอ ใกล้กันมากเลย แต่ประเด็นคือเขาอยากเจอเราหรือเปล่า พี่ชายเขาอยากเจอเราหรือเปล่า เราอยากเจอเขา เขา แล้ววันนี้หนูสวยมากซะด้วยนะ วันนี้เราจะแต่งตัวแต่งหน้าแบบฟิลฟุ้งฟุ้ง สิบโมงแล้ว แบบว่าขาวๆ อ่า เฮงๆรวยๆนะครับทุกคน มา ขนตาต่อ เหลือติดขนตาก็เสร็จแล้ว ทาแป้งเสร็จแล้ว แล้วปัดขนตาก็ลืมไอ้เนี่ย ลืม ลืมดัดขนตาก่อน พี่มาลีสวัสดีครับ ไปงานรีวิวครับ ไปเป็น ไปหาทางมาแห่งทรัพย์มาถวายฝากไว้เป็นอริยทรัพย์ในพระศาสนาครับ เน่ มาครับ สนใจนำทรัพย์มาฝากเป็นอริยทรัพย์ในพระศาสนาไหมครับ เห็นไหมครับ ทุกลมหายใจมีแต่งานพระศาสนานะครับ เมื่อวานเอาบุญถวายภัตตาหาร สวดพระอภิธรรม นั่งสมาธิเวียนเจดีย์รอบ วัดปากน้ำภาษีเจริญมาฝากทุกคนนะครับ ให้ได้บุญด้วยกัน นัดเขาสิบโมงครึ่งจะทันไหม จริงต้องไปเอายาก่อนด้วย โอ้ย ชีวิต ชุบชุบชุบ และทุกคนทำอะไรกันอยู่ครับ ทำงานหรอ แล้วพี่นิดก็หายจ้ะ คอมเมนต์แล้วก็หายจ้ะ อะไรยังไงแบบไหนแบบใด มา ฉีดสเปรย์ อ่า เจอแล้วที่ดัดขนตา พี่นิดนะ ขอบคุณสำหรับการเข้าใจครับ กำลังจะทำบุญน่ะ โอเค ทำบุญทำบุญ โอนตังทำบุญทุกวัน เราต้องทำทานทุกวันนะคะทุกคน เช้าใดยังไม่ทำทาน เช้านั้นอย่าเพิ่งทานข้าว นายโอนไม่สำเร็จ อ๋อ ไปกรวดน้ำมาครับ สาธุ เมื่อเช้าใส่บาตรแล้วยังไม่ได้กรวดน้ำเหรอพี่ เออ เอาจริง ขนตาช่อนี่ ต้องวันว่างๆที่ขยันเท่านั้นน่ะ วันธรรมดาหรือ ขี้เกียจ อะไรเข้าตาวะ ใช้กรุงไทย next โอเค บริจาคใหม่ เออ เป็นอะไรไม่รู้กับเมนูบัตรเครดิต ขอให้ทุกคนที่เข้ามา มีแต่ความโชคดีนะคะ พบเจอเรื่องราวดีๆ คนที่ดีๆ สิ่งที่ดีๆ เข้ามาในชีวิตครับ โอ้ยสิบโมงสิบสองแล้ว งงว่ามันโอนทำบุญ ผ่านบัตรเครดิตไม่ผ่าน ต้องใช้แอปธนาคารตลอดเลย กำลังจะโอนทำบุญนะคะเอาบุญมาฝาก ต้องทำทานทุกวันนะทุกคน ตังค์จะได้มาทุกวัน จะได้เวลาในการติดขนตาแล้ว ขอเรียนเชิญอัญเชิญขนตาขึ้นสู่ยอดเสา สิบโมงครึ่งพี่ชาย จะทันไหมเนี่ย เย่โอนแล้วเรียบร้อย ความ พี่ขวัญมงคลขอบคุณสำหรับการกดติดตามนะครับ หิวเข่า ไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงในการพูด เป็นคนสวยยัง กว่าจะสวยนี่เหนื่อยมากเลยนะ เหนื่อยจริงไม่พูดเล่น ไม่ได้ใส่บาตรแค่กรวดน้ำเฉยๆครับ อ่า ดีพี่ ทำให้เป็นประจำสม่ำเสมอทุกวันเนาะ แต่จริงๆจะบอกให้ กรวดน้ำ แผ่เมตตากรวดน้ำอ่ะ ไม่จำเป็นต้องใช้น้ำนะ ใช้จิตเรา ใจเนี่ยเป็นธาตุสำเร็จค่ะ หลวงปู่สดท่านสอนเราไว้นะคะ หลวงปู่ท่านบอกว่าใจเป็นธาตุสำเร็จ ก็คือให้จิตเรานึกคิดกระดิกอะไรก็ไปถึง แต่ก็เข้าใจแหละสำหรับ โอ้ พวกเรามือใหม่เนาะ ในการฝึกทำทานรักษาศีลเจริญภาวนานะคะ ก็จะต้องมีเครื่องนำใจก่อนน่ะ ก็คือต้องมีน้ำที่เทเพื่อให้นำพาใจอ่ะ เพื่อให้น้ำไหล ใจไหล ไปสู่ผู้คนที่เรานึกถึงอยากจะแผ่เมตตาให้กับเขา ใช่ไหมคะ อืม แต่รู้ไหมว่าจริงๆแล้วเราแผ่เมตตาได้ กรวดน้ำได้โดยที่ไม่ต้องใช้น้ำก็ได้ เมื่อใจเราเป็นธาตุสำเร็จนะคะ เหมือนที่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีท่านสอน ท่านพูดโอวาทนี้ท่านหมายความว่าตามที่หนูเข้าใจอะเนาะ ก็คือ ให้เราเราใช้ใจเราเป็นหลัก โดยที่ไม่ต้องยึดติดกับวัตถุนะคะ เพราะการที่เราเอาใจไปอยู่กับน้ำเนี่ย มันก็อยู่กับน้ำแหละ แต่ว่ารู้วัตถุประสงค์อยู่ค่ะว่าน้ำเนี่ย เราใช้เพื่อที่จะเป็นภาชนะเป็นเครื่องเหนี่ยวนำใจให้แผ่เมตตา ไปถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย ไปถึงญาติพี่น้อง ไปถึงคนที่เรารัก ไปถึงผู้ที่ล่วงลับไปแล้วอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าจริงๆอ่ะสามารถแผ่ได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้น้ำก็ได้ แต่ถือว่าเป็นกุศลกุศลจิตที่ดีค่ะ ที่ ที่เบื้องต้นเนาะเราใช้เหนี่ยวนำใจ แต่ถ้าเราฝึกไปถึงสักพักหนึ่งแล้วอะก็อยากให้เราทิ้งสิ่งตรงนั้น เพื่อให้เรานำใจมาอยู่กับเนื้อกับตัวอยู่ที่ศูนย์กลางกาย และเราแผ่เมตตาไปถึงคนที่เรารักดีกว่านะคะโอเคไหมรู้เรื่อง สวยยังอ่ะ หนูสวยยังพี่ชาย เออ ไปได้แล้ว พอเถอะเฮ้อเดี๋ยวพี่เขามารอแล้ว ไปไปไปสวยยัง เดี๋ยวนี้เขาต้องมีเทรนด์อะเขาแบบว่าเทรนด์ผมจะงอยอย่างเงี้ยเหรอ โอ้ไม่เอาอะอีฉันขี้เกียจอ่า ติดไฮโซโบใหญ่นิดนึง ไปแล้วนะคะผมทุกคน ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามาเฝ้ากัน เดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนค่ำๆเย็นๆนะคะ เมื่อชาติต้องการ ขอบพระคุณทุกท่านทุกคนนะคะ ที่มาให้กำลังใจที่มาเฝ้า และแม่ดิฉันก็เป็นบิ๊กแฟนดิฉันอีกแล้วนะคะ อยู่ด้านหลัง พี่บีสวัสดีครับ เดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนนะ เดี๋ยวเจอกัน ขอบคุณนะคะ พี่ๆทุกคนไม่สวยแต่น่ารัก <laughs> โอเค ขอบคุณทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ